ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขอมีส่วนในการอภิปราย ในขั้นรับหลักการร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ.แต่ก่อนที่ผมจะพูดสรุปสุดท้ายในนามของพรรคก้าวไกล ผมขออนุญาตที่จะเลือกการอภิปรายกฎหมายฉบับนี้แตกต่างไปจากกฎหมายอีกทุกฉบับที่ผมเคยพูดในสภาแห่งนี้ครับ ท่านประธานครับผมขอพูดในฐานะของความที่เคยเป็นครู และความที่เคยเป็นพ่อซึ่งยังเป็นอยู่ของลูก ท่านประธานครับเมื่อครั้งที่ผมยังสอนนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย เวลาที่ผมออกข้อสอบและรอคอยคำตอบของนักศึกษาของผม แน่นอนครับมีเพื่อนน้องๆนักศึกษาที่เขียนกระดาษคำตอบมาเต็มไปหมด ผมไม่ได้ดูแต่ธงคำตอบหรือผลสุดท้ายของสิ่งที่เขาเขียนเท่านั้นแต่ผมดูเหตุและผลว่าสิ่งที่เขาเขียนนั้นเป็นอย่างไร แต่ในขณะเดียวกันครับก็ยังมีนักศึกษาอีกหลายคนที่อาจจะเลือกส่งกระดาษคำตอบที่ไม่เคยเขียนอะไร ในกระดาษคำตอบนั้น หากเรามองกันเรื่องของผลวัดผลทางการศึกษาอย่างเดียวเราคงไม่อาจจะรับการที่เขาไม่เขียนใดๆในกระดาษคำตอบใบนี้ได้ แต่ถ้าเรามองในฐานะของความเป็นครูเรายิ่งย่อมอยากรู้ครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักศึกษาของเรา เขามีปัญหาชีวิตเขามีปัญหาจากการเรียนรู้เขาประสบปัญหาอะไรที่เราในฐานะครูที่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนั่นคือจิตวิญญาณของความเป็นครูซึ่งเขาว่ากันว่าหากอยากรู้ว่าความเป็นครูอย่างไรให้ไปอ่านบทกวีค่าของครูซึ่งเขียนโดยท่านสมาชิกวุฒิสภานวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ แต่ในฐานะของพ่อของลูกครับท่านประธานครับ ผมเองอยากเห็นลูกของผมได้เรียนรู้และเติบโตในโลกกว้าง หากเมื่อยามเขาเข้าถึงการศึกษา อะไรคือทางเลือกในการศึกษาของเขา จะเป็นในระบบโรงเรียนปกติ จะเป็นในระบบบ้านเรียนที่เรียกว่าโฮมสคูล จะเป็นในระบบซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์ฮิล วันดอร์ป มอนเตสซอรี่ จะเป็นหลักสูตรส่วนกลางหรือหลักสูตรส่วนท้องถิ่น หลักสูตรที่เขาจะมีทางเลือกนั้นได้อย่างไร ผมอยากจะนำเรียนท่านประธานครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นรุ่นพี่ของผมที่โรงเรียนบดินทร์เดชา ผมอยากจะให้ท่านนึกถึงวันที่ตากบ้านตากเมืองมาจากต่างจังหวัด ผมเองเดินทางจากจังหวัดอ่างทองมาเข้าเรียนที่บดินทร์เดชา ด้วยความเจ็บปวดครับ ด้วยความเจ็บปวดบนพื้นฐานที่เพราะว่าขณะนั้น การศึกษาในต่างจังหวัดกับในกรุงเทพมหานครไม่ได้เท่าเทียมกัน ฉะนั้นหากคำตอบของการปฏิรูปการเรียนรู้หรือการปฏิรูปการศึกษาในวันนี้ท่านตอบได้หรือไม่ครับว่าคุณภาพการศึกษาในต่างจังหวัดกับโรงเรียนที่เรียกว่าโรงเรียนชั้นนำในกรุงเทพมหานครจะเท่าเทียมกันนั่นคือเหตุผลของความเป็นพ่อที่ผมอยากถามแทนลูกของผมครับ ท่านประธานครับแต่หากลงในรายละเอียดเนื้อหา ผมมีเนื้อหาอยู่ทั้งหมด3ประการด้วยกันที่จำเป็นต้องตั้งคำถามและนำไปสู่การที่อาจไม่สามารถรับหลักการในร่างพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้ได้ครับ ประธานที่1ครับท่านประธานครับ ร่างพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ยังวงเวียนอยู่กับการรวบรวมความคิดการบังคับบัญชาการปรับโครงสร้างทางการศึกษา แต่ถูกน้องๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนเลวแม้กระทั่งกลุ่มครูที่ทำงานเรื่องการศึกษาเช่นกลุ่มครูขอสอนเขาก็ถามว่าเด็กอยู่ตรงใดในสมการการแก้ไขกฎการศึกษาแห่งชาติในฉบับนี้ และในขณะเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมาชิกพูดกันเยอะที่สุดก็คือมาตรา8มาตรา8เนี่ยท่านกำลังก้าวล่วงไป ละเมิดต่อสิทธิของเด็กที่อยู่ในกฎหมายฉบับอื่น ท่านเขียนข้อความในมาตรา8ไม่ตรงกับข้อความที่อยู่ในพระราชบัญญัติการประถมวัย ท่านเขียนข้อความในมาตรา8ไม่ตรงกับหลักการคุ้มครองเด็ก ที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก 2546 ถ้าท่านกรุณาในฐานะกระทรวงศึกษาธิการท่านควรจะต้องไปดึงหมวด 7 ที่อยู่ในพรบคุ้มครองเด็กปี 246 กลับมาที่กระทรวงศึกษาแต่ท่านไม่ได้ทำแต่ท่านกลับกลายไประลาบระล้วงเขียนแล้วไม่ตรงกับเจตนารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองเด็ก ถ้ายังอาจจะยึดติดในระบบที่เรียกว่า Child Center ซึ่งหลักการสากลอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเขาบอกไม่เคยมีคำว่า Child Center ครับ ถ้าเขาจะมีก็คือคำว่า Child Participation และคำว่า the best interest of the child นั่นเป็นประการที่หนึ่งที่ผมคิดว่าท่านตั้งโจทย์การแก้ไขพรบไม่มีเด็กในสมการการปฏิรูปการศึกษา ประการที่สองท่านประธานครับ ในกฎกระทรวงศึกษาในพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้เราไม่เห็นตัวละครที่เป็นกลุ่มเปราะบางต่างๆท่านตอบได้หรือไม่ครับว่าจะมีหลักประกันซึ่งท่านอาจจะเคยมีระเบียบปี 48 ว่าในการรับนักเรียนว่าเด็กทุกคน ที่อยู่ในประเทศแห่งนี้ต้องได้เรียน ท่านตอบได้ไหมครับว่าจะมีหลักประกันว่าเด็กนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสถานะต้องได้รับเงินอุดหนุนรายหัวต้องได้รับใบจบซึ่งคุณหญิงกัสมาววานายุทธยาในสมัยเป็นปลัดนะครับไม่ใช่เป็นเลขาสพฐ.เคยมีหนังสือเวียนทั่วประเทศแต่วันนี้ยังมีคนตั้งคำถามโดยเฉพาะผู้บริหารโรงเรียนว่าไม่อาจเบิกเงินค่าอุดหนุนรายหัวได้ ท่านตอบได้ไหมครับว่าทำไมเด็กในอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมด ต้องเดินทางมากกว่า80กิโลเมตรจากตำบลไร่โว่เข้ามาเรียนที่อำเภอสังขละบุรีเพราะทั้งอำเภอมีการศึกษาม.3 ขึ้นไปอยู่เพียงโรงเรียนเดียว ท่านตอบได้หรือไม่ครับว่าจะมีเด็กที่เป็นเด็กพิการ ที่อยู่ในโรงเรียนโสตศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนปัญญานุกูลต่างๆของท่านที่เขาไม่ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพที่ควรจะเป็นอยู่เท่าไหร่ท่านตอบในกระทรวงการแก้ไขพรบนี้ได้หรือไม่ว่าจะไม่มีเด็กคนใดถูกตีจากครูหรือบุคลากรทางการศึกษาอีกนั่นเป็นประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3ท่านประธานครับก็คือประเด็นเรื่องของความเป็นอิสระและการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้ท่านยังมีนโยบายการยุบควบรวมโรงเรียนใช่หรือไม่ วันนี้ท่านยังไม่ได้คำนึงถึงการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการมีส่วนร่วมในการศึกษาใช่หรือไม่ ผมขอเวลาท่านประธานอีกนิดเดียวครับ แก้กฎหมายให้หนูหนูอยู่ไหน ยินแต่เสียงผู้ใหญ่ไม่เห็นหนู ท่านจะแก้การเรียนรู้หรือเพื่อครู หรือเชิดชูแต่โรงเรียนเขียนวิชา ผู้ใหญ่ขาถ้าจะแก้ขอแก้ไข เลิกปิดปากประชาธิปไตยให้หนูเห็น ขอให้หนูได้ศึกษาได้คิดเป็นขอเรียนเล่นมีคุณค่าสง่างาม อะไรคือปฏิรูปหนูอยากถาม อย่าทำตามแต่กระแสไม่เห็นผลหากทำได้อยากให้เห็นหนูเป็นคน การศึกษาเพื่อมวลชนที่แท้จริงพรรคก้าวไกลไม่อาจรับหลักการการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้ที่แย่ไปกว่าฉบับเดิมที่มีอยู่ได้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านณัฐวุฒิต่อไปเรียนเชิญ